สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Give Happy by น้องอะตอมกันอีกแล้วนะคะ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลย วันนี้นะคะ น้องอะตอมก็มีของเล่นเวทมนต์นะคะ ก็คือมันจะเป็นหลายหลายคนนะคะ จะเห็นแบบจะเป็นพวกแบบของเล่นเวทมนต์ใช่ไหมแบบใส่ของนู่นนี่นั่นกระจุกกระจิกไปและตอมก็ได้ DIY by น้องอะตอมขึ้นมานะคะ มันก็คือของเล่นเจ้าตัวนี้กันเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ จะเป็นของเล่นแบบนี้นะคะ
ว้าว
น่ารักไหมคะ
น่ารักมากเลยค่ะ
เริ่มที่อันเล็กนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้จะเป็นแบบหม้อเวทมนต์นะคะแบบใส่ยาลงไปแล้วก็จะได้สัตว์เลี้ยงของเราค่ะ
หม้อเวทมนต์นะคะ มีสองหม้อเหรอคะ
อันนี้เป็นหม้อใหญ่
โอเคค่ะ
เพื่อนๆเอาหม้อไหนกันดีคะ เอาหม้อไหนกันดี เอาหม้อเล็กดีกว่านะ เดี๋ยวเราอะเอาหม้อเล็กกันนะคะ
โอเคค่ะ น้องอะตอมระบายสีเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ น้องอะตอมระบายสีเองสวยไหมคะ
น่ารักสดใสมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้กระทาออกมานะคะ
โอ้มีไม้กระทาจิ๋วด้วย
นี่นะคะเป็นไม้กระทาน่ารักไหมล่ะ
โอเคค่ะอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะไล่เวทมนต์ปิงสัตว์เรามานะคะ
เดี๋ยวคุณแม่ขอดูก่อนนะคะว่า มันอ่านว่าอะไรเอ่ย ซูมดู Magic Mixie Magic Mixie Mix Link นะคะ โอเคท่านผู้ชม
โอเคนะคะ เราจะไล่เวทมนต์กันเลยนะคน Magic Mixie ปุ๊บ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 และตอนนี้นะคะ สัตว์ของเราก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มค่ะ เราจะล้วงเข้าไป้เลย
โอ จะมีสัตว์ออกมาเหรอคะเชดือ
และนี่คือสัตว์ของเราทุกคนน่ารักมากเลยปุ๊บปิ๊บมาก
โอ
สัตว์ของเรานะคะ
้ โอเคนะคะ น้องน่ารักมากเลย เป็นตัวอะไรเอ่ย
เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะคะ เป็นตัวเสืออะไรหรือเปล่า
น้องต้องทำเองเหรอคะ คิดเองคิดเองเหรอลูก
อันนี้ทำเองค่ะ อันนี้ทำเองคิดเองนะคะ
น้องน่ารักดีนะคะ
เอาน้องใส่เข้าไปไว้เลยค่ะ
โอเค
ต่อไปสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะคะ ก็คือหม้ออันใหญ่ๆนี้เลยค่ะ ซึ่งเหมือนไหมล่ะ น่ารักมากเลยนะคะ
จะดืออู้ตาน้องสดใสมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้วาดเองหมดเลยนะคะ
โอเค ค่ะ
สิ่งแรกนะคะก็คือไม้กระทา
ไม้กระทาโอ้
น่ารักมากเลยนะคะ น้องจะเป็นแบบ
น่ารักสดใสมากเลยค่ะ
สีชมพูฟ้า เอาวางไว้นะคะ
สีฟ้านะคะชมพูอ๋อ แล้วก็จะมีอะไรอีกคะกำลังเทใหญ่เลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
คืออะไรเอ่ย
ของเยอะเวอร์
โอ้มีของเซอร์ไพรส์เราด้วยนะคะ
มาค่ะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
มันคืออะไรเอ่ย
อันนี้นะคะก็จะเป็นขวดยาค่ะ
โอ้มีตัวยาใส่เข้าไปในหม้อด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้จะเป็นอันที่หนึ่งนะคะ
พูดไปแล้วเหมือน ยาแม่มดเลยเนาะมียาใส่
ใช่ อันที่หนึ่งเนาะ
ขวดที่หนึ่งนะคะเอาหมายเลขหนึ่งขวดสีชมพู
ขวดที่สอง
ขวดที่สองเลขสองนำยาไปสีฟ้าฟ้า
ขวดที่สาม
ขวดที่สามมีเลขสามเป็นรูปอะไรดวงดาวเหรอคะ
เป็นดวงดาวค่ะ
โอเค
ขวดที่สี่
ขวดที่สี่เหมือนรูปขนไก่หรือเปล่าคะขนนก
ค่ะ ขวดที่ห้า
ขวดที่ห้ามาดูกันรูปอะไรเอ่ยดอกไม้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
หมดแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาปรุงยากันเลยต้อมอยากได้สีฟ้ามากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ มาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะแบบไล่กระถาก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ปุ๊บปุ๊ดูปุ๊บดูเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ยา
ไล่คาถาไปแล้วนะคะโอ้ใส่ขวดที่หนึ่งไปแล้ว
สองนะคะน้องสามารถร้องไห้ได้จะมีอารมณ์ สามจะได้มีตราแบบที่เปล่งประกาย สี่ขน ห้ามีกลิ่นตัวหอม เราจะล้วงเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะล้วงเข้าไปแล้วนะล้วงเข้าไปแล้วนะทุกคน
น้องจะออกโอ้สัตว์เวทมนต์จะออกมาเหรอคะ
เอ้ย
ตัวอะไรจะออกมาเนี่ย
เฮ้ย มันคือสีอะไรอะ เฮ้ยทุกคนเราไม่ได้สีฟ้าแล้วแล้วมันต้องเป็นสีชมพูแน่เลยอะ เห็นยัง
โอ้โหดวงตาสดใสมากเลยค่ะ
เป็นอย่างนี้นะคะเราได้
น้องน่ารักมากเลยค่ะ
สีชมพูนั่นเองนะคะ
หน้าเหมือนน้องอะตอมมากเลยค่ะ
นี่นะคะ
<laughs> น้องคือตัวอะไรเอ่ย
น้องนะคะจะเป็นแมวหรืออะไรเนี่ยแหละตอมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะคะ
โอ้ เหมือนแมวเหมียวเหมือนแรคคูนไหมคะหาง
ใช่
น่ารักสดใสมากเล
น่ารักมากค่ะ
ยโอเคค่ะ
ก็มีแค่นี้นะคะคลิปนี้น้องตอมก็ต้องขอจบลงไปเนาะแต่ว่าตอมมีอีกคำถามหนึ่งเพราะว่าการถ่ายทำคลิปของน้องอะตอมทุกครั้งนะคะจะมีคำถามอยู่ว่าก็คือว่าคำถามเราก็คือว่าเพื่อนๆคะจะตั้งชื่อให้น้องตัวนี้ว่าอะไรดีคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะตั้งชื่อกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ โชว์หม้อเวทมนต์ด้วยหน่อยหม้อเวทมนต์จิดิจิด
หนึ่ง
ิ โอเคค่ะ ดูดวงตาน้องสิสดใสมากเลย